สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะ ขอบคุณนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ FC จ๋าอยู่ไหนก็มาทานข้าวด้วยกันเด้อ อยู่ใส่น้อนี่ มากินข้าวด้วยจ้า มากินข้าวจ้า มามามา อยู่ใส่น้อนี่ มาทานข้าวค่ะ โอ้ย กินข้าวจะได้ถูบ้านถูซองนอนบ้านในถูบ้านฮ้อนฮ้อน FC เอ้ย ยายยังไม่ได้ทำงานนะนี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ กินข้าวไข่เค็มกับน้ำพริก น้ำพริกน้องสาวให้มา ปลาร้านี่ สิเผ็ดบอ ยายกลัวกินไม่หมดยายเลยบอกเอานิดเดียวนิดเดียว กลัวกินไม่หมด เอานิดเดียวนิดเดียว ไข่เค็ม ไม่กล้ากินหลายลูกกลัวมันไม่อร่อย กินลูกเดียวก่อน กินแต่ไข่แดงนะยายไม่ชอบกินไข่ดาขาว กินดูก่อนว่าอร่อยไหม ไม่ผ่าน มีแตงกวาด้วย จะกินกับน้ำพริก ชิมดูน้ำพริกก่อนว่าเผ็ดไหม น้องสาวเขาบอกว่าเขาตำเอง ยายบอกว่าอย่าเอาเยอะ เดี๋ยวมันจะเผ็ด อืม อร่อยอยู่ มันเป็น คล้ายๆปลาร้าปลาจ่อมอ่ะ เขาสับเอง เขาตำใส่เครื่องเยอะมาก กินน้ำผึ้งเมื่อกี้ไม่กล้ากินเยอะกลัวเป็น เป็นเบาหวาน ไข่เค็มไข่ขาวยายไม่กินนะ กินแต่ไข่แดง เพราะว่ายายดมดูแล้วมันเหมือนมีกลิ่น ไข่หน้าร้อนเดี๋ยวนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ เก็บไว้นานก็ไม่ได้ถ้าไม่ใส่ตู้เย็น มันจะเสียเร็ว ปลาร้า อืม อร่อย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะให้หัวใจมา มีปลาร้า น้องสาวก็ให้มา เขาใส่อะไรมารู้ไหม ยายบอกว่าเอาช้อนเดียว เขาไม่ได้ตักใส่ เขาใส่กับหอมหัวใหญ่ให้ยาย ยายบอกว่าช้อนเดียวช้อนนิดๆก็พอเดี๋ยวกินไม่หมด เขาเลยใส่กับ กับหอมที่ยายจะดึงหอมออกมากิน <laughs> จะดึงออกมาได้ไหมเนี่ย ใส่หอมมาให้ เขาบอกว่านี่เอาไปแก้วได้เลยโอ้ยเนาะ ไม่อยากใส่ถ้วยมา สวัสดีทุกคนค่ะ YouTube อีหยังคอมเมนต์อีหยังมาเร็วแท้ YouTube อืม คอมเมนต์อีหยังมาว่องแท้ อืม เขาใส่มาแบบนี้ เขาใส่มาสองชั้น เขาให้ยายมาจิ้มน้ำพริก เขาก็เลยใส่แบบนี้ให้ยาย ยายเลยถามว่ามันเป็นบอ บอเหรอนะ ไม่กลัวอะไรกลัวเพชรก็เลยว่างี้ อืมคอมเมนต์นี่อย่างมากเนาะ อืม มากินข้าวจ้า กินกับไข่เค็มแล้วก็ปลาร้า ปลาร้าสับ น้องสาวทำเอง อืม สวัสดีทุกคนค่ะ ไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มปลาร้าสับ กินไหมคะกินเป็นบอปลาแดก บ้านคอยอื่นปลาแดก ปลาร้าปลาแดก ปลาจ่อมก็คือปลาจ่อม ปลาร้าก็คือปลาร้า ภาษาปลาร้าภาษาอีสานก็เอิ้นปลาแดก สวัสดีค่ะ อร่อยเขาตำใส่มะขามเปียก น้องสาวเขาตำใส่มะขามเปียก มะขามเปียกยังเป็นลูกอยู่เลย ใส่หอมแดงแล้วใส่ข่าตะไคร้ แล้วใส่กระเทียม ดีไม่กินเม็ดมะขามลงไปด้วย เม็ดมะขามทั้งหลายเม็ด ไม่น่าเขาบอกว่ามันไม่เยอะหรอกมันมีเม็ดมะขาม ยายกลัวเขาเอาให้เยอะ ไม่อยากกินเหลือยายหรือบ้างนี้ เขาบอกว่ามีเม็ดมะขามอยู่ เอาใครจะกิน อืมแซ่บ ไข่ขาวยายทิ้งแล้วเนี่ยไข่เค็มเนี่ยยายไม่กิน กินแต่ไข่แดงมัน ถ้าเป็นไข่ต้ม ไข่ต้ม กินไข่ขาวไข่แดงเอาทิ้งโอเค ถ้ามีไข่เยอะๆต้มกินเลยวันละสี่ฟอง กินไข่ขาว กินไข่ขาวสามฟองกินไข่แดงด้วยฟองหนึ่ง สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเอ็ม กินข้าวเย็นค่ะ เอาแม่ถูถูบ้านได้ก่อนแหละแต่บ้านจะถู พอมันห่อนก็เล่นหนีออกไป ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว เริ่มเริ่มเย็นแล้วพื้นเย็นแล้ว เดี๋ยวถูก่อนนอน ถูก่อนอาบน้ำถูแล้วค่อยอาบน้ำ ยายไม่ได้ถูบ้านวันหนึ่งอยู่ไม่ได้ มันร้อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มากินข้าวกับยาย เมื่อกี้ใครได้กินน้ำผึ้งมั่ง อร่อยนะ ผึ้งสดๆ แซ่บเด้อ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะ